สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอน การแก้ วันเกิดหน้าข้อมูลผู้จัดการทีมในเกม Football Manager 2022 Mobile นะครับ หน้านี้หลายๆคนอยากแก้ เป็นวันเกิดของตัวเองนะครับ ซึ่ง จำเป็นจะต้องใช้โปรแกรม Hex Editor เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วที่สอน ใส่รูปหน้าผู้จัดการทีมนะครับ ก็ สิ่งที่จำเป็น เลยก็จะต้องมี แอป Hex Editor ซึ่งคลิปที่แล้วผมเคย ได้สอน ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเครื่องคิดเลข แล้วก็ เว็บ ที่ใช้แปลง ตัวเลขอะครับ เป็น ID ที่เราจะต้องเอาไปใส่ ก็คือเว็บนี้ เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ลิงก์ไว้ที่ ใต้คลิปแล้วกันครับ ก็คือให้เรา ไปที่เครื่องคิดเลขก่อนครับผม แล้วก็คำนวณเป็น เดือนบวกเดือนนะครับ เดือนบวกเดือนแล้วก็บวกวันที่ วันที่เราเกิด อย่างผมเกิด 15 มีนาก็ เป็น 30 บวก 28 บวก 15 ซึ่งตรงเนี้ยผมคำนวณแล้ว มันจะเป็น ID ตรงกับ 15 มีนาพอดีครับ ซึ่งเดือนแรกอะจริงๆมันจะต้องเป็น 31 ซึ่งอันนี้ผมไม่ทราบว่า มันใช้ยังไงคำนวณนะครับ ซึ่งถ้าวันเกิดใครไม่ตรงกับที่เราคำนวณแล้วครับ ให้หักลบครับ อย่าง ถ้าคนเกิดวันที่ 15 มีนาเนี่ย 14 มีนาแล้วคำนวณมาเป็น 73 อะไรอย่างเงี้ย ให้เราลบ ไป 1 ครับ ก็คือ มันก็จะเป็น 72 อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้อง บวกเพิ่มไปตามจำนวนวันที่มันขาดใน ID ที่เราเอาไปใส่อะครับ ก็คือเราคำนวณได้ 73 จากนั้นกลับไปที่เว็บ แปลง เป็น ID นะครับ ก็คือให้เราตั้งค่า แบบนี้ครับ จากนั้นให้เราพิมพ์ตัวเลขที่เราบวกลบตะกี้เนี่ยครับ ก็คือ 73 แล้วกด convert มันก็จะเป็น อย่างนี้ ก็คือให้เราดูช่องที่2นะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาคู่หลังนะครับ นับเป็นเริ่มต้นนะครับ ก็คือ สมมติอันนี้มันเป็น 0049 ให้เรานับเป็น 4900 นะครับ ซึ่งนับจากหลังมาข้างหน้าครับ อันนี้เราจะได้ 4900 นะครับ แล้วก็ เป็นปีเกิดของเราครับ อย่างผมเกิด 1979 คำนวณเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็น 07BB แต่เราจะต้องเอาไปใส่เป็น BB07 นะครับ ก็คือนับ จากหลังมาข้างหน้า ซึ่งเราจะได้เป็น 4900 BB07 จากนั้นให้เราเข้าที่ แอป Hex Editor ครับผม แล้วก็เปิด เซฟที่เราจะแก้ครับ เหมือนเดิมครับ อยู่ใน ที่เก็บไฟล์เซฟ ใส่เกม Document Sport Interactive ครับ แล้วก็ Football Manager 2022 Mobile Normal แล้วก็เกมครับผม ผมจะแก้เซฟที่ 4 นะครับ เหมือนเดิมครับ ให้เราพิมพ์ ชื่อทีมที่เราคุม เปลี่ยนตรงนี้เป็น string ครับผม แล้วก็พิมพ์ชื่อทีมเรา เซฟนี้จะเป็นลิเวอร์พูลเหมือนเดิมครับ เราก็ กดอีกทีหนึ่งครับผม เริ่มนับ ตัวสุดท้ายของตัวย่อนะครับ ก็คือ ตัวสุดท้ายของ ชื่อทีมครับ เริ่มนับตั้งแต่ 8B00 ครับ เป็น 12 นับไปทั้งหมด 82 ตัว และ ID ของเราจะเป็นตัวที่ 83 ถึง 86 ครับผม ก็คือจะได้ 5991 00 00 ซึ่งตรงนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเซฟ เราต้องดูของเราเองนะครับ จากนั้นให้กดจากแอปครับผม กดออกจากแอปเลยครับ แล้วก็กดเข้าไปใหม่ครับผม เลือกเซฟเมื่อสักครู่หนึ่งครับ พิมพ์ ID ที่เราได้เมื่อสักครู่หนึ่งครับ 599100 00 แล้วก็ใส่ F ต่อหลังไปทั้งหมด 8 ตัวครับ กด Finish ครับผม ทีนี้วันเกิดเราอยู่ตรงไหนที่เราจะต้องใส่ ให้สังเกต นับ จากเส้นทึบตรงนี้ครับ ใส่ ต่อจาก นับจากเส้นทึบไปทั้งหมด 12 ตัวครับ เราจะเจอ 0000 B2 07 ครับผม ให้เราแก้ ตรง 00 ก่อนเป็น ที่เราได้ตะกี้นะครับ กดที่รูปปากกาครับผม 49 และตรง B2 เนี่ยครับ 07 ก็จะเป็น BB 07 เสร็จแล้วให้เรากดเซฟครับผม จากนั้นกดออกจากแอปเลยครับผม ให้เราเข้าเกมแล้วก็ โหลดเกมโหลดเซฟที่เราแก้เมื่อสักครู่นี้ครับ เข้าไปที่ รูปคนที่เมนูด้านซ้ายครับเรากดข้อมูลผู้จัดการทีม ความเปลี่ยนแปลงเกิดแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น 15 มีนา 1979 แล้วนะครับผม ก็คือใครชอบ ใครอยากแก้ วันเกิดตัวเองก็ ลองไปทำดูนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ที่กลุ่ม LINE นะครับผม ก็ เป็นกลุ่ม ภาษาไทยที่ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ